ผมเองเนี่ยนะครับทั้งอยู่การเมืองบนท้องถนนและในสภายังไม่เห็นถึงความเลวร้ายถึงขั้นนี้เลยนะความเลวร้ายก็คือการแบ่งสมบัติชาติการจัดสรรตำแหน่งอื่นใดเนี่ยนะครับในคณะรัฐมนตรีแปลความว่าทั้งกรมทั้งหน่วยงานนั้นพวกนี้ควบคุมได้อย่างเบ็ดเสร็จ การขอจัดสรรในแต่ละกระทรวง
อืม
กระทรวงนี้ทุนนี้กระทรวงนี้ทุนนี้ผ่านรูปแบบพรรคการเมืองต่างๆและก็จ่ายเงินให้กับทั้งสองซีก
อืม ครับ
ไม่ว่าซีกนี้นะครับที่จะเป็นพรรคฝ่ายค้านในอนาคตหรือจะเป็นรัฐบาลหรือจะมาจับมือกันในอนาคต ล้วนแต่อยู่ในมือของกลุ่มทุนทั้งสิ้น
ใช่
วันนี้เนี่ยนะครับถ้าลองติดตามข่าวสารก็จะเห็นว่า บรรดากลุ่มทุนก็จะลากกลุ่มทุนเข้าไปพบเจ้าของพรรคการเมือง
อืม
อืม
นะครับพรรคการเมืองไม่ใช่ประชาชนเป็นเจ้าของเนี่ย ใครว่าพรรคการเมืองเป็นประชาชนเป็นเจ้าของเนี่ยหลอกลวงทั้งนั้นนะ
แล้วก็วันนั้นพูดเรื่องว่าประชาชนจะเป็นเจ้าของพรรคการเมืองได้จริงไหม
อืม
โดยข้อกฎหมายโดยระบบการเงินเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย
เป็นไปไม่ได้
ใช่ครับ ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นต้องยอมรับเนี่ยนะครับว่าพรรคการเมืองไม่ใช่ประชาชนเป็นเจ้าของ
อืม
แน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับเจ้าของพรรคก็มีหน้าที่ในการสร้างแบรนด์ สร้างความเชื่อ และ ลงทุนด้วยตัวเองให้น้อยที่สุด ถามว่าแล้วใครจะมาลงทุนก็ตอบว่ากลุ่มทุน ซึ่งกลุ่มทุนก็จะได้ประโยชน์ จากงบประมาณแผ่นดินในการจัดซื้อจัดจ้างและโครงการที่จัดสรรเรื่องทรัพยากรที่เป็นโครงการนอกงบประมาณทั้งหลาย
อืม
ซึ่งผลประโยชน์ชาติอย่างมโหฬารนี้ได้มีการจัดสรรได้มีการแบ่งกันก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง
อืม
ในอดีตเนี่ยนะครับมันอาจจะมีบ้าง แต่มันยังไม่ถึงขนาดนี้นะ
โอ้ใช่
ครั้งนี้เป็นการออกแบบประเทศเนี่ยนะครับที่เหลวแหลกบัดซบที่สุด ผมเองเนี่ยนะครับทั้งอยู่การเมืองบนท้องถนนและในสภาเนี่ย ยังไม่เห็นถึงความเลวร้ายถึงขั้นนี้เลยนะ ความเลวร้ายก็คือการแบ่งสมบัติชาติ การแบ่งประโยชน์การจัดสรรตำแหน่งอื่นใดเนี่ยนะครับในคณะรัฐมนตรี ต่อไปนี้เนี่ยนะครับแต่ละกระทรวงที่เราบอกว่ากระทรวงนี้ก็คือเจ้าสัวกลุ่มนี้ กระทรวงนี้เจ้าของกลุ่มนี้ โดยที่ตัวเขาไม่ได้มานั่งนะแต่คนของเขา
ใช่
ซึ่งก่อนหน้านี้เราเองก็เห็นระบบอุปถัมภ์เนี่ย ที่เจ้าสัวขนาดใหญ่ ไม่ว่านี่ครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กับงานที่เกี่ยวข้องกับธุรกรรมของตัวเองธุรกิจของตัวเอง
อืม
ก็เลี้ยงดูตั้งแต่ข้าราชการชั้นผู้น้อยจนกระทั่งไปเป็นอธิบดีจนกระทั่งไปเป็นปลัดกระทรวงและนี่ครับมาจัดการพรรคการเมืองให้มาเป็นรัฐมนตรี แปลความว่าทั้งกรมทั้งหน่วยงานนั้น ทั้งกระทรวงนั้นพวกนี้ควบคุมได้อย่างเบ็ดเสร็จ ครั้งนี้เนี่ยนะครับที่มันน่าห่วงใยก็คือว่า ในท่ามกลางนี่ความชุลมุนทางการเมือง นะครับความวิวาทะวิวาทต่างๆนั้นเนี่ย คนไม่ได้มองเห็นความซ่อนเร้นอันนี้เลย ซึ่งไอ้ความซ่อนเร้นอันนี้มันสำจัดสำแดง เวลาที่มีการจัดการเรื่องอำนาจ หลายครั้งที่มีการจัดตั้งรัฐบาล เราก็จะเห็นแปลกๆว่าเอ๊ะมันมาได้อย่างไร คนนี้มาได้อย่างไรมันก็จะมีเบื้องหลังการถ่ายทำทุกอย่างไม่ได้มาเฟีย แต่มาด้วยการแลกผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คนที่อยู่ในแวดวงทางการเมืองจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ที่จะไต่เต้าทางการเมืองผมยกตัวอย่างพรรคการเมืองต่างๆเห็นไหมแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันจะลอยมานะ ขณะที่บรรดาผู้แทนราษฎร
อืม
นะครับไต่เนี่ยครับบางคนสิบพันสิบสิบสมัยสิบเอ็ดสมัยสิบสองสมัย ไม่ได้รับตำแหน่งอะไร
อันนี้พรรษาทางการเมืองไม่เป็นประโยชน์นะประสบการณ์ทางการเมืองไม่มี
ไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวเลย
อืม
ประโยชน์
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทางการเมืองก็มีนวกะทางการเมืองก็คือ
เออ
คนเข้ามาใหม่ นี่ผมยกตัวอย่างว่ากรณีพรรคเพื่อไทยเนี่ย บรรดานักการเมืองที่มีพรรษาสูงต่างๆนั้น
อืม
ไม่มีความหมายใดๆเลย
อืม
ครับ
ทั้งที่ว่าหนทางทางการเมืองมันต้องไต่ไต่เต้าตามลำดับ
อืม
อืม
เพื่อที่จะได้ฝึกฝนเรียนรู้สั่งสมประสบการณ์
อืม
เพื่อที่จะบริหารประเทศ แต่ว่าพอพอถึงที่จะตัดสินใจว่าใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี ก็เอาเจ้าของหมู่บ้าน
เออ
สุดนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ มาเป็นแคนดิเดต
อืม
และก็ประโคมโหม
อืม
และนักการเมืองต่างๆก็ถูกด้อยค่าโดยอัตโนมัติ
ครับ
คุณจะผ่านการเป็นนักการเมืองมากี่สมัยก็ตามสสกี่สมัย รัฐมนตรีกี่สมัยก็ตาม
อืม
ไม่เข้าคุณสมบัติ และคนเหล่านี้เนี่ยนะครับที่เข้ามาเป็นแคนดิเดตต่างๆไม่เคยอยู่ในกลไกรัฐนะ
อืม
อืม
อยู่ในแวดวงธุรกิจ
อืม
และก็ไม่เคยสัมผัสกับประชาชน นะครับคือไม่ได้เกี่ยวข้อง ใดๆที่เป็นความสัมพันธ์โดยตรงกับประชาชนผู้ยากไร้ทั้งหลาย
ใช่ครับ
แต่มาเพราะนะครับฐานะหรือความสัมพันธ์ส่วนตัว ความสัมพันธ์ความสำเร็จทางธุรกิจ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับความสำเร็จ ที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ชาตินะ เป็นความสำเร็จที่เป็นผลประโยชน์ส่วนตัวที่กำลังชื่นชมกันอยู่
อืม
สรรเสริญกันอยู่นั้น
สำเร็จในเรื่องส่วนตัวแต่เอามาเคลมในเรื่องประเทศ
ถูกต้อง ใช่
อืม
เพราะว่านี่นะครับ ร้อยวันพันปีเพียงแค่วลีว่า ผมรังเกียจการรัฐประหาร
อืม
คุณก็เป็น
เป็นพระเอกแล้ว
อืม
เป็นพระเอกแล้ว
อืม ฮีโร่แล้ว
และและตลอดระยะเวลาคุณต่อสู้เรื่อง
ไปไหน
กับคณะรัฐประหารหรือเปล่า
อืม
ถูกเคยปรับทัศนคติไหม
อืม
นะครับเคยถูกจับกุมคุมขังใดๆไหม
อืม
ที่จะออกมาต่อสู้กับการรัฐประหาร แต่ว่านี่นะครับเวลาผ่านมาเกือบเก้าปีก็พูดแล้วก็สวยงาม
ครับ
อ๋อนี่คือคนที่เป็นมีวุฒิภาวะเป็นแคนดิเดต
อืม
เออ
ตอบคำถามไม่ได้ก็บอกว่า ผู้ที่กล่าวหา
พี่บอก
นะซึ่งเป็นคู่แข่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะ
เออ
ก็บอกว่ามีวุฒิภาวะสูง ทางการเมืองเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของการพิสูจน์ตน ผมก็ไม่ได้เชื่อว่าเขาจะได้เป็นนายกนะ
อืม
นะครับเพราะว่าถึงอย่างไรก็ตามนั้น นี่ก็เป็นเพียงแค่หมากหนึ่งเท่านั้นนะทางการเมือง เพราะถึงที่สุดนั้น ถ้าไม่ใช่หมากบังคับจริงๆนั้นเขาก็ต้องเลือกคุณอุ๊งอิ๊งนั่นแหละ และก็ไม่ได้มีผลทางการเมืองในการเพิ่มเรตติ้งอะไรเพราะคุณอุ๊งอิ๊งก็เหนือกว่า อยู่แล้วไม่ว่าจะทำโพลกี่ครั้งก็ตามในกรณีสองคนนี้ แต่ว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือว่า เราจะเอาผลประโยชน์ชาติ นะครับให้กับคนที่มีความสำเร็จในเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวเนี่ย เข้ามาจัดการอย่างไร และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า จริงอยู่ ผลประโยชน์ตัวถ้าเป็นลักษณะที่มีธรรมาภิบาล อันเด่นชัด มีความในครับสะอาดอย่างหมดจดเป็นที่ประจักษ์
อืม
คือหมายความว่าอยู่ในวงธุรกิจ
อืม
ก็ได้และได้รับการสรรเสริญ
อืม
เหมือนคุณเฉลียวอยู่วิทยาเนี่ย
ใช่ใช่
นะครับ ซึ่งหลานเขาคนละเรื่องนะ
อืม
แต่ว่าตัวเขาเนี่ยดำรงตัวอย่าง
มันคนละคนอืม ครับ
อืม
นะครับว่า ยิ่งสูงเนี่ยนะครับเขาก็ยิ่งทำตนที่ที่ต่ำบางคนต่ำทำตัวสูงเนี่ย
ใช่
เพราะฉะนั้น กรณีอันนี้ที่ผมบอกว่ามันจะมีหลากหลายเรื่องราวเราก็ต้องดูอดีต เพราะผมอธิบายความว่า เขาไม่ใช่เป็นคนใหม่ทางการเมืองแต่อยู่เบื้องหลัง
อืม
และเป็นเบื้องหลังที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรเลย
อืม
เป็นความล้มเหลวนำพาสู่การล่มสลายของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ เพราะอย่างที่บอกว่าพอเลือกตั้งเสร็จเอาใครที่ไหนก็ไม่รู้ที่ออกจากพรรคไปก่อนแล้วเนี่ยมานั่งเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็น number สองเลยนะ อธิบายอะไรใครไม่ได้ และทุกคนก็มองตาตาปริบๆก็ถามว่ามาได้ยังไงเอามาจากคนนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็นจุดแรกที่ถูกตีแตก
อืม
หลังจากนั้นก็ราบคาบก็เป็นคนของคนคนนี้ แล้วก็ไปดูสืบสาวราวเรื่องแล้วเนี่ย ว่าเขาเขาทำหน้าที่อะไรเขาเป็นบริษัทคู่ค้ากับธุรกิจที่คนคนนี้ทำบ้านเมืองเราอยู่ในสภาพการอย่างนี้มาโดยตลอด แต่คนไม่ฟัง เพราะว่าพวกนี้ก็จะทำตัวสะอาดสะอ้านแต่งตัวดีพูดดีมีวิสัยทัศน์นะครับดูเท่ดู smart
อืม
คือมันอยู่ในแบบนี้ตลอด คือบ้านเมืองเนี่ยมันชอบของปลอมอะ
เออ
อืม
นะครับแต่ว่าไอ้ของจริงๆที่จะมาปกครองบ้านเมืองนั้น
อืม
นะครับมักจะไม่ได้รับโอกาส
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นก็สร้างของปลอมบ้านเมืองมันจึงได้อะไรปลอมๆเราในฐานะประชาชนนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็วาดหวังว่าคนที่จะมาเป็นผู้ปกครองเนี่ย มันควรที่จะมีความจริงมีความ smart และมีความสง่างาม ไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์ไม่ว่าทางสายเลือดทางกรรมพันธุ์หรือความสัมพันธ์อื่นใดที่จะมาเป็นผู้ปกครองบ้านเมือง เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้องการคนมาแก้ไขปัญหาชาตินะ ผมเรียนย้ำอีกครั้งว่าเราต้องการคนมาทำให้กับแผ่นดินไม่ใช่เอาคนมาทำเอามาปล้นชาติปล้นแผ่นดินกันอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับภายใต้กระดานทางการเมืองที่เรามีความวาดหวังกันว่า จะเกิดการเปลี่ยนแปลง เวลานี้เราเองก็เห็นยาก นะครับเพราะว่า อย่างที่ผมบอกว่าเป็นการจัดตั้งรัฐบาลกันก่อน
ครับ
ในเชิงผลประโยชน์นะ
ใช่ใช่
อืม
ไอ้แต้มต่อทางการเมืองในการควบรวมใครใครกับใครนี่ว่ากัน แต่มีการจองกระทรวงโดยการลงลงทุนผ่านแล้วเนี่ย
อืม
ถามว่ากระทรวงพลังงานมาทางไหนคนเห็นก็ทั้งบ้านทั้งเมืองอยู่แล้ว ต่อไปกระทรวงคมนาคมเนี่ยนะครับ นะครับก็เอาคู่กรณีกับชุดปัจจุบันเนี่ยก็ก็คิดจะเข้ามาเหมือนกัน
อืม อืม
เห็นไหมจองเหมือนกัน
อืม
ไอ้นี่ก็จองไอ้นู่นก็จอง
แข่งกันจอง
เออ
แข่งกันจอง ทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับประเทศไม่มีทางจะข้ามพ้นจากอำนาจและผลประโยชน์เหล่านี้ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สถานการณ์ที่ถัดไปหลังจากวันนี้เนี่ยครับไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง แต่ประเด็นทางการเมืองเนี่ยนะครับเรื่องอื่นๆ ถ้าหมากมันเดินไปเนี่ยนะครับและ ดูเสมือนหนึ่งว่าไม่แลนสไลด์
อืม
หมากเรื่องการกลับบ้านเนี่ย ก็จะเป็นไปได้ขึ้นมา
ใช่
เพราะว่ามันจะมีเงื่อนไขเดียว
อืม
ที่จะปลุกแลนสไลด์เพราะถ้าแลนสไลด์จริงๆเนี่ย ให้เชื่อไว้อย่างว่า ใครมาเป็นผู้สมัคร จะ no name no name อย่างไรที่เรียกว่าผู้แทนนกแลเนี่ย คือแปลว่าคนที่ไม่เคยเป็นนักการเมืองมาก่อน และก็ได้โดยกระแส เช่นพรรคอนาคตใหม่เมื่อคราวที่ผ่านมา
ใช่ใช่
พรรคไทยรักไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ของคุณสมัครสุนทรเวชประชากรไทยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ของพลตรีจำลองศรีเมือง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าไม่รู้ใครมาจากไหนเป็นผู้แทนราษฎร
ใช่ใช่ใช่
นั่นคือแลนสไลด์เมื่อก่อนใช้คำว่า fever นะครับ fever หมายความว่ากระแสพรรคเนี่ยมันกลบทุกสิ่ง
ใช่ใช่ใช่
นะครับไม่ได้มองหน้าคนเลยถามว่าสสพรรคอนาคตใหม่เนี่ยนะครับก่อนถูกยุบเป็นก้าวไกล มีคนรู้จักไม่กี่คน แต่กระแสมันพาไป
ใช่
แต่ผิดจากครั้งนี้นะครับในการคัดเลือกคนเอาคนเข้าเอาคนออกต้องแลกกับอะไรนั้น ประเมินในทางการเมืองเนี่ยครับถ้าแลนสไลด์เนี่ยจะไม่มีวันใช้วิธีการนี้แปลว่าเอานายกนายขอนายคอมาลงอย่างไรก็กระแสพรรคกวาดหมด นะครับและก็จะได้นักการเมืองที่คนไม่รู้จัก แต่ครั้งนี้ไม่ใช่
อืม
ไอ้วิธีการมันเป็นการบ่งบอกว่า ขาดซึ่งความมั่นใจ
อืม
แม้กระทั่งจะประกาศอย่างชัดแจ้งชัดเจนเลยครับ ฟันตรงไปตรงมาว่าจะไม่ร่วมกับพลังประชารัฐก็ยังไม่กล้าประกาศ มันได้สะท้อนให้เห็นว่าการขาดความมั่นใจ เพราะฉะนั้นการเดินทางกลับที่มีการปล่อยข่าวให้ข่าวกันมาเป็นระยะระยะ ว่าจะเข้ามาก่อนการเลือกตั้ง และจะเข้าเรือนจำ และก็ไปอยู่โรงพยาบาล และก็จะได้รับการอภัยโทษ
อืม
เพราะประกาศว่าไม่ต้องแก้ไขกฎหมายนะครับไม่ใช่อะไรทั้งนั้นรอคุณอุ๊งอิ๊งประกาศ มันมีช่องทางเดียว ก็คือหนึ่งเดินทางเข้ามาสู่เรือนจำ และขอพระราชทานอภัยโทษก็ชี้เป้าไปยังสถาบันพระมหากษัตริย์เลย
ใช่
เพราะไอ้ที่อธิบายทั้งหมดมันมีประตูเดียวเท่านั้น ไม่มีประตูที่สองเลย และถามว่าอยู่ในสถานการณ์อันนี้นะครับที่จะมีการแข่งขันมันก็มีบทเรียน นะครับในการเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคมปี หกสอง อยู่แล้ว
อืม
ที่เอาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไทยรักษาชาติมา ในนั้นวันนั้นถ้าไม่มีปัญหานะ นั่นก็กินรอบวงนะ กวาดรอบวงพรรคการเมืองต่างๆไม่มีใครสู้เลยหมอบหมด
ใช่
หาเสียงกันอย่างไรอะนะครับพูดได้ง่ายว่าหาเสียงกันอย่างไร
อืม
จะต่อสู้กันเรื่องอะไร
อืม
นะครับจบแล้ว นะครับและที่สำคัญหลังจากนั้นก็จะมีปัญหาใหม่
อืม
มากมายที่จะเกิดขึ้นนี่ก็หมายความว่าการวางกลเกมที่เอาเปรียบคนอื่นนั้น ท้ายที่สุด ก็ได้รับผลลัพธ์
อืม
มาครั้งนี้ก็เฉกเช่นเดียวกัน วิธีคิดอันนี้มันถูกขยายความคิดไปทุกแวดวงนะ
อืม
บรรดาผู้ยิ่งใหญ่ทางการเมืองแต่ละคนก็ชักจะมีความเชื่ออย่างนี้นะ ไม่ว่าคนคนนั้นจะผ่านการเมืองมาอย่างไรบอกได้การข่าวมาอย่างนี้เลย นะครับและก็ขยายกันไปอย่างรวดเร็ว นะครับว่ากลับมาแน่ และก็จะกลับมาก่อนการเลือกตั้ง เมื่อเนี่ยนะครับกลับมาในจังหวะอย่างนั้น ก็จะปรากฏการแลนสไลด์ เพราะนี่นะครับ เอาคุณเศรษฐามาเปิดต่อจากคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย แลนสไลด์ตรงไหนอย่างไร เพราะการคัดเลือกผู้แทนซึ่งมีปัญหาเต็มกันไปหมดอะ เพียงแต่ว่าผมไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวข้องกับบรรดาพี่น้องทั้งหลายนะว่ากันไปเองนะไม่ไปยุ่งไม่ไปเกี่ยวเราก็นั่งว่ารายการตรงนี้ นะครับ แต่ว่ารับรู้ว่าแต่ละที่มันมีปัญหาหลักวิธีคิดกันอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็ต้องใช้หมากต่อไป
อืม
เพราะหมากเนี่ยนะครับสุรเกียรติเสถียรไทยก็เป็นไปไม่ได้แล้ว
อืม
ใช่
ดังนั้นเนี่ยนะครับการเอาเศรษฐามาเนี่ยมันมันไม่ได้เกิดแรงเหวี่ยงถึงขนาดว่า สามารถจะพลิกทางการเมืองให้เห็นได้อย่างชัดเจนวันนี้เนี่ยนะครับโผล่ไปวือคนแบบล้อมเป็นพันเป็นหมื่นแล้ว ถ้าปรากฏการณ์อย่างนั้นเนี่ยนี่ใช่เลยแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ย คนไทยก็ยังไม่ได้เห็นอะไรปรากฏการณ์อย่างนั้นเลย
อืม
เพราะฉะนั้นก็เหลือหมากเดียวนั่นเอง
อืมใช่หมดแล้ว
หมดแล้ว
เพราะเมื่อวานเปิดตัวเจอประยุทธ์ไปดอกเดียวไปไม่เป็นแล้ว
อ่ะ ก็ประยุทธ์กลายเป็นคู่เป็นคู่กรณี
เออ
นะครับและคำถามของประยุทธ์อ่ะ
อืม
ก็เป็นคำถามความจริงต้องตอบอธิบาย นะครับแม้ว่าจะมาอธิบายว่า ประเทศไม่ใช่บริษัท แต่ว่าความเป็นผู้นำต้องตอบโดยทันทีตั้งแต่วันนั้น
ใช่
ต้องตอบซึ่งถึงความตั้งใจ
อืม
ไม่ใช่ตอบซึ่งตำแหน่ง